ออมสินออกสินเชื่อ ห้าพัน ล้านบาท อุ้มคนตกงาน กู้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ธนาคารออมสินอัดงบ ห้าพัน ล้านบาท ออกสินเชื่ออุ้มคนตกงาน จากพิษโควิด สิบเก้า กู้ต่ำสุด สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อราย คาดว่าสามารถช่วยเหลือคนตกงานได้กว่า หนึ่งแสน คน นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเผยว่า ธนาคารเตรียมออกโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ช่วยคนตกงาน วงเงินรวม ห้าพัน ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือคนตกงานจำนวนกว่า หนึ่งแสน ราย ให้มีงานทำในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการดังกล่าวจำเป็นต้องให้กระทรวงการคลังมาช่วยอุดหนุน หากกรณีปล่อยสินเชื่อออกไปแล้วกลายเป็นหนี้เสีย เนื่องจากเป็นการให้สินเชื่อกับคนที่ตกงาน ไม่มีรายได้ ซึ่งตามปกติแล้วสถาบันทางการเงินจะไม่ปล่อยเงินกู้ให้ เพราะมีความเสี่ยงในด้านรายได้ที่จะนำมาชำระหนี้ในอนาคต อย่างไรก็ตามก่อนจะได้รับสินเชื่อ ผู้ขอกู้จะต้องผ่านการอบรมอาชีพตามโครงการของธนาคารก่อน เช่น ช่างตัดผม ช่างไฟฟ้า ช่างก่อสร้าง หรือช่างประปา รวมถึงคนที่อยากขอสินเชื่อ เพื่อซื้อแฟรนไชส์ไปประกอบธุรกิจในชุมชนของตนเอง หรือต้องการเงินลงทุนเพื่อปรับปรุงร้านโชห่วย และเปิดร้านกาแฟในชุมชน ขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ